สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ไลฟ์สดจากลาวนะครับหลวงพระบาง รอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะตอนนี้ สมมุมด้านหน้านี่ฝรั่งเพียบเลย ตกแล้วลงแล้วอ่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว โอ้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคน ออกไปหลัง ภูเขาพอดีเลย ถ่ายทันไม่ได้ทันนะ พระอาทิตย์ลงพอดีเลยอ่ะ ทุกคนลงแล้ว ตอนนี้อยู่เรื่องนั่งอยู่ริมฝั่งโขงนะ ตรงนี้เป็นตรงท่าเรือข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะ ไปทั้งฝั่งหนึ่งนะ โอ้ลงแล้วน้ำมืดแล้วเนี่ย เพลงเข้าบรรยากาศเหลือเกิน <laughs> โอ้ยสวยเลยมีรูปเรือกำลังวิ่งกันด้วย โอ้ อ๋อมีคนดูแล้วสวัสดีครับผม ใครเอ่ย ตอนนี้ <laughs> กำลังดูพระอาทิตย์ตกดินพอดีนะตรงริมฝั่งโขงนะครับ สวยนะทุกคน อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะเนี่ย มีเรือด้วย ฝั่งนู้นนี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ
ฝั่งโน้นคนที่ไหนเหรอพ่อ
ฮะ
ฝั่งโน้นคือประเทศอะไรเหรอ
ลาวเหมือนกันโลกแต่เป็นอีก อยู่ในหลวงพระบางนี่แหละแต่ว่ามันเป็นทางไปอีกทางหนึ่ง นี่พระอาทิตย์ เพิ่งจะหลบลงไปตรงหลังเขาลูกนู้นเองนะพระอาทิตย์ตกเด่นสวยมากเลยทุกคน มีเรือตรงโน้น สวยมาก สวัสดีคนดูทั้ง7คนด้วยนะครับ7คนแล้ว <laughs> ฟังเพลงไปด้วยนะเพลงเข้าบรรยากาศมากเลยอะตอนเนี้ย แล้ว <coughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็นฝั่งของหลวงพระบางนะทุกคน ด้านนี้ ฝั่งทางซอยนี้เข้าไปก็จะเป็นตลาดเช้านะ เดี๋ยวเราวกกลับมาดูทางแม่น้ำโขงกันต่อก่อน นี่ ผมจะบอกว่าตอนพระอาทิตย์ลงเมื่อกี้สวยมากเลยนะ มือสั่นมือสั่นมือสั่นโอ้ นิ่งแล้วนิ่งแล้วทุกคน ไปแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วนะ ในตรงนี้ชัดๆเพิ่งจะลงหลบเขาลูกเมื่อกี้ไปเอง เรือเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรง ตลาดมืดกันต่อนะไปหาอะไรกินตอนเย็น นั่งฟังเพลง นี่เรือกำลังมาอีกหนึ่งลำ
แปลกใจ
อืม
เพลงนี่คือเพลงไทยเรา
อ่า
นี่เพลงไทยที่ชอบ
สวัสดีพี่อภิวัฒน์ใจสุขด้วยนะครับ ส่งหัวใจมาเมื่อกี้ โอ้สวยมากเลยตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นแบบเงาแล้วก็เรือที่วิ่งบนแม่น้ำโขงนะทุกคนสวยมากเลย เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลย
เราไปถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวผมเดินอ้อมไปทางนู้น
ตรงนี้มันดัง
อ้อมไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวไปทางด้านนู้นครับทุกคน ทางด้านนี้น่าจะเห็นชัดอยู่ไม่มีต้นไม้บังนะ นี่เก้าอี้นั่งว่างพอดีเลยมิวสิกนั่งได้ มิวสิกนั่งเนี่ย นี่ด้านนี้ไปมุมหนึ่งนะทุกคนเนี่ย โอ้โห
จะนั่ง ยืนจะถ่าย
เอามายืมถ่ายรูปตรงเนี้ย อึ๊บ มาแล้ว ดู พระอาทิตย์ตกยามเย็น ด้วยกันนะ เราอยู่กันที่ริมฝั่งของที่หลวงพระบางนะทุกคน นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะมากเลยนะมีทุกจุดเลยตรงนู้นด้านหน้าก็มีเรือก็กำลังขึ้นมาจากฝั่ง อ้าว ทัวร์จีนเดินมาบังซะแล้ว นี่อ๊บ อืม หันมายิ้มคืออะไรถูกใจเพลงเหรอ <laughs> เออ อันนี้ฝรั่งนะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน เก็บช็อตเก็บอะไรกันอยู่นะ อา ขอบคุณคุณทีคายุด้วยนะครับคุณทีคายุ ที่เข้ามานะมาดูนะครับ อืม กระเทือนหนึ่งหน่อยหนึ่งนะคนเดิน ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกันนะทุกคน มาเด้อมาเด้อแล้วข้างล่าง <laughs> เปิดคอนเสิร์ตนะข้างล่างด้านหน้าในเรือนะนี่ในเรือนะทุกคนที่นั้นนะที่เสียงลอยขึ้นมาเนี่ย ฝั่งตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะทุกคนฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งจะเป็นแม่น้ำซองไม่แม่น้ำคานสิ แม่น้ำคาน โอเคน่าจะแค่นี้ก่อนทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยว เจอกันใหม่อีกที นี้ก็น่าจะ เดินไป ตรงตลาดมืดก่อนตรงกาดไปหาอะไรกินนะไปเดินดูของที่ตลาดด้วยโอเคครับทุกคนแค่นี้บ๊ายบาย